นี้ 1 กันยายนดีเดย์ที่เราจะได้ผ่อนคลายหลายธุรกิจนะคะ
ครับ
จะมาเปิดให้บริการได้อีกครั้ง ทางกรุงเทพมหานครก็เลยมีการลงพื้นที่ตรวจสอบห้างร้านต่างๆ แล้วก็ย้ำนะคะว่าต้องทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยกทมค่ะลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะก่อนจะเปิดให้บริการพรุ่งนี้ แล้วก็อีก 21 สาขาในพื้นที่เข้มงวดสูงสุดค่ะ จะต้องทำตามมาตรการ COVID Free Setting นะคะทั้งสถานที่สิ่งแวดล้อม ผู้ประกอบการพนักงานและลูกค้าด้วยค่ะ โดยนายณัฐกิจตั้งพูนสินธนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดบมจ.เซ็นทรัลพัฒนาบอกว่าจะมีการตรวจ ATK นะคะแล้วก็ติดเข็มกลัดให้พนักงานที่ฉีดโควิดวัคซีนโควิดเนี่ยครบ 2 เข็ม
ครับ
สังเกตง่ายเดี๋ยวจะมีเข็มกลัดติดเสื้อเลย
ครับ
แล้วก็จะมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อจุดสัมผัสต่างๆตลอดทั้งวันค่ะส่วนทางด้านประธานที่ปรึกษาผู้ราชการกรุงเทพมหานครนะคะนายวัลลภสุวรรณดีบอกว่าแม้กิจการต่างๆจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งตามมาตรการผ่อนคลายของสบคแต่ก็ไม่กังวลเรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อค่ะเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขเริ่มลดลงแต่ก็ต้องย้ำนะคะประชาชนทุกคนการ์ดอย่าตกค่ะ
มาตรการของห้างเซ็นทรัลพัฒนาที่ได้ดำเนินการมานับตั้งแต่ที่พี่น้องประชาชนซึ่งในวันพรุ่งนี้นี่จะมีจำนวนมากแน่นอน มีการตรวจตราในทุกขั้นตอนอย่างโดยละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดอุณหภูมิกาย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความพร้อมว่าได้ผ่านการตรวจวัคซีนมาแล้ว แต่ในเชิงความไม่ควรที่จะเสี่ยงก็คือพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ จะเป็น ผู้ที่ เป็นตัวการสำคัญนะฮะเป็นตัวที่เป็นผู้ที่จะดำเนินการให้ตัวเลขนั้นลดลงแต่ผมเชื่อแน่ว่าเราได้คุ้นเคยกับมาตรการที่เรียกว่า New Normal วิถีชีวิตใหม่มาพอสมควรแล้ว แต่อย่าตายใจนะครับ อย่าประมาทนะครับ ขอ
ย้ำว่าอย่าประมาทนะครับคลายล็อกแล้วแต่ว่ามาตรการป้องกันห้ามผ่อนคลายผ่อนปรนเด็ดขาดใส่หน้ากากเว้นระยะล้างมือการนั่งกินในร้านอาหารครับถ้าเป็นร้านห้องแอร์นั่งได้ 50% ของพื้นที่ ไม่มีแอร์ 75% ของพื้นที่และเปิดได้ถึง 2 ทุ่มเท่านั้นพนักงานต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์หรือตรวจ
ค่ะ
ATK ทุกสัปดาห์ลูกค้าต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์หรือมีใบรับรองนะฮะว่าคุณนั้นเคยป่วยโควิดแล้วหายแล้ว
ค่ะ
นะครับเพื่อความปลอดภัยหรือว่าตรวจ ATK หน้าร้านก่อนจะเข้าไปใช้บริการครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ